สำหรับท่านที่ต้องการจะอ่านหนังสือพิมพ์นะครับ เลิกไปเลยครับในการซื้อหนังสือพิมพ์นะครับ ง่ายมากเข้ามาที่ EVO Smart Box เรามีช่องรายการข่าวให้ท่านนะครับ ตรงนี้ ซึ่งเรารวบรวม ข่าวจากหลายสำนักพิมพ์มาให้ท่านไว้อยู่บนทีวีของท่านเองนะครับ ตรงนี้เราจะแบ่งหมวดหมู่เอาไว้อย่างชัดเจนนะครับ ว่าท่านอยากจะดูข่าวอะไรนะครับ ผมยกตัวอย่างผมเข้าไปดูในข่าว IT พอเราเข้าไปในข่าว IT ปุ๊บท่านก็จะเห็นรายชื่อข่าวมาเลย แค่เลือกปุ๊บข่าวก็จะออกมาทางด้านขวามือละนะครับ ตรงนี้ โอเค เราสามารถเลื่อนลงมาอ่านข่าวได้นะครับ หัวข้อข่าว เนื้อหาข่าว เราทำตัวอักษรให้มีขนาดที่เหมาะสมในการอ่านนะครับทำให้ง่ายนะครับ ท่านสามารถเปลี่ยนข่าวไปได้นะครับ เห็นไหมล่ะครับ ง่ายมากเลยครับ การมีหนังสือพิมพ์บนทีวีของท่าน